วันนี้วันที่8เนาะจะเป็นประจำเดือนเนี่ยในช่วงสิ้นเดือนของคุณหมอจะทำอย่างไรดีเพื่อ
ค่ะ
เลื่อนประจำเดือนออกไปเพื่อที่จะทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนค่ะ
อืม คือต้องดูก่อนว่ากิจกรรมมันกิจกรรมอะไรจริงๆถ้าสมมติว่ามันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้แบบต้องลงน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้นะถึงแม้ว่าเราจะมีประจำเดือนก็ตามนึกออกไหม
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบไปลงน้ำหรือแบบว่ายน้ำหรืออะไรอย่างงี้ถูกไหมคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีประจำเดือนจริงๆนะเราก็สามารถแจ้งได้นะหมอคิดว่านะแจ้งสมมติว่าแจ้งกับทางโรงเรียนได้ค่ะว่าเป็นช่วงมีประจำเดือนไม่อยากลงน้ำหรืออะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นอีกทางเรื่องนึงถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอ๋อมันมีกิจกรรมที่ต้องลงน้ำนะแล้วเราไม่อยากที่จะลงน้ำนะคะก็สามารถแจ้งได้นะคะหรือเป็นมีกิจกรรมที่มันเป็นแบบบนบกอ่ะไม่ได้บนน้ำก็สามารถที่จะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อ่าอ่า
มีประจำเดือนได้นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมได้เนาะแต่ถ้ารู้สึกว่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆคือถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆอะค่ะหมอไม่ค่อยอยากให้กินยาเลื่อนประจำเดือนเท่าไหร่แต่ถามว่ามันมีการกินได้ไหมก็กินได้เหมือนกันนะคะโดยแบบจำเป็นจริงๆเราถึงจะกินนะเพราะฉะนั้นต้องไปชั่งใจดูว่า
อืม ค่ะ
จะยังไงนะคะซึ่งการที่จะกินยาเลื่อนประจำเดือนนะคะก็ต้องไปตอนนี้อายุ15ปีใช่ไหมคะ15 เนาะ
อืม ประมาณมปลายมปลายค่ะ
ประมาณม. ปลายโอเคได้ค่ะ จริงๆเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านก็ได้นะคะว่าถ้าอยากจะกินยาคุมอะค่ะจะต้องกินยาอะไรนะคะแล้วก็ต้องกินกี่วันเลื่อนยังไงนะซึ่งอันเนี้ยค่ะให้คุณหมออ่ะเขาช่วยดูได้นะคะว่าต้องกินกี่วันคือยาพวกนี้คุณหมอต้องเป็นคนสั่งให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องไปพบคุณหมอนะคะนะดีกว่าเนาะแล้วก็ถ้าเราจะปกติเวลาที่เราจะเลื่อนประจำเดือนนะคะเราจะต้องกินนะคะยาเลื่อนประจำเดือนเนี่ยก่อนที่ประจำเดือนมานะคะ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะคะ
อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะมีประจำเดือนช่วงปลายเดือนนะประมาณแบบ 3วันที่30อะไรอย่างเงี้ยหรืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนเนี้ยเราก็ต้องกินประมาณอาทิตย์ที่3นะคะ
ค่ะ อืม
เราก็ต้องกินไป เรื่อยๆนะคะจนกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนกว่ากิจกรรมที่คือหมายถึงว่าสมมติว่าเราเริ่มเราจะมี
ค่ะ
activity ใช่ไหมเราจะมีกิจกรรมที่เราต้องการเลื่อนประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราก็กินก่อนที่ประจำเดือนจะมา1อาทิตย์แล้วก็พอกิจกรรมเสร็จปุ๊บ
ค่ะ อืม
เราก็หยุดกินทีนี้พอเราหยุดกินปุ๊บเนี่ยประจำเดือนมันก็จะมาหลังจากที่เราหยุดกินนะคะประมาณ 2-3 วัน
อ๋อ
พวกนี้มันต้องมีการวางแผนนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือเราจะต้องเขาเรียกว่าประจำเดือนของเราอ่ะเราต้องจำได้ด้วยคือเราต้องจดมาแบบ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่หลายเดือนอ่ะไม่ใช่แค่เดือนเดียวคือหมายถึงว่าเราต้องดูว่าเอ๊ะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาค่ะประจำเดือนเราอ่ะมาช่วงไหนนะคะวันไหนเนาะแล้วเพื่อที่จะคุณหมอเขาก็จะได้คำนวณว่าในช่วง
อืม
ความห่างอะค่ะของแต่ละรอบเดือนอะมันกี่วันนะคะ เพื่อจะได้คำนวณถูกนะว่า
ค่ะ
ควรจะต้องให้กินวันไหนนะซึ่งปกติอะประจำเดือนเราอาจจะไม่ได้30วันเป๊ะๆแล้วมา30วันอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าบางคนอะมาแบบ28วันหรือ32วันอย่างเงี้ยค่ะการให้เริ่มกินยาเลื่อนประจำเดือนนะคะมันก็จะแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเล่นจริงๆอยากจะทำแบบกิจกรรมกับเพื่อนๆหรือกับทางโรงเรียนที่แบบไม่มีประจำเดือนอะแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านค่ะแล้วก็เอาปฏิทินเนาะ ที่เราจดไว้ว่าเรามีประจำเดือนมา วันไหนบ้างอะในสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะคุณหมอก็จะได้คำนวณให้ว่าจะให้เริ่มกินยาเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ต้องกินไปถึงวันไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การกินยาเลื่อนถามว่ามันมีข้อเสียไหมมันก็คือถามว่าการกินยาโดยที่ไม่จำเป็นนะคะมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้อยู่แล้วนะหมายถึงว่าประจำเดือนมันก็จะมีการ
ค่ะ
คลาดเคลื่อนอ่ะเพราะว่าเรากินยาเลื่อนถูกไหมคะแต่มันก็จะมาอยู่นะคะเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะเพราะเรากินฮอร์โมนหมายถึงว่าเลื่อนประจำเดือนนะคะอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ อืมๆ
พิจารณาถึงข้อดีข้อเสียนะคะในการที่เราจะเลื่อนนะคะแล้วก็คุยกับคุณหมออีกทีนึงนะคะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าอยากจะทานก็จะต้องไปหาคุณหมอเร็วๆนี้แหละนะคะเพราะว่าเราก็จะต้องทานอ่ะหมอคิดว่าถ้าเอาโดยประมาณไหนก็คือต้องเป็นสัปดาห์ที่3
อา อืม
ของเดือนนี้อย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันจะไม่ทันถ้าเรากินแบบ เลื่อนไม่ทันมันก็จะมา หมายถึงว่าเลื่อนกินก่อนหลังอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยค่ะก่อนประจำเดือนมามันเลื่อนไม่ทันแล้วประจำเดือนมันก็จะมาใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ อาๆ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร